ครับ สวัสดีครับ ผมดรพลพันธ์เรชจันทรางกูลนะครับ ประธานจัดสร้างอุทยานนาควัตรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ได้มางานนะครับ รางวัลนาคธรรมจักรในฐานะคณะกรรมการจัดงาน ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนาคธรรมจักรนะครับ ในเกี่ยวกับสาขาต้นแบบคนดี และท่านใดที่ กำลังรับฟังรับชมอยู่ตอนนี้ ถ้าท่านได้แวะไปจังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็สามารถไปที่อุทยานนาควัตรจังหวัดอุบลราชธานี โดยเป็นที่สิงสถิตขององค์เจ้าปู่ศรีสุโธและองค์เจ้าย่าศรีปทุมมา และมีสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ และก็มีพระบรมสารีริกธาตุทั้ง 9 ประเทศ เพื่อเป็นสักการะในเรียกว่าเสริมสิริมงคลในปีพุทธศักราช 2564 และปี 2565 เสริมมงคลด้วยการไหว้พระทำบุญ โดยเฉพาะอุทยานนาควัตรนั้นสร้างด้วยศรัทธาบารมีนะครับ ท่านใดที่ได้แวะเวียนไปที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่าลืมนะครับ และมีอุทยานเรืองแสงนะครับ และเราได้จำลองจากนะครับวัดภูพร้าวนะครับ เพื่อ เป็นการเรียกว่าการท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับ ท่านใดก็สามารถไปชม แล้วก็เป็นอุทยานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเมืองขอมด้วยนะครับ มีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ของล้านนาของนะครับวัฒนธรรมประเทศลาวเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีของพม่านะครับหลายๆอย่างอยู่ในที่นั้นรวมทั้งหมดเกี่ยวกับอาเซียนนะครับเวลาไปนะครับสักการะที่อุทยานนาควัตรนะครับ จะมีการกล่าวคำอธิษฐานบูชาให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของการงาน ความรัก การเงิน และก็โชคลาภนั่นก็คือ ตั้งนะโมสามจบแล้ว ถวายคำบูชา กายวาจาจิตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวปูเชมิ กล่าว3ครั้ง แล้วอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากรู้ อยากได้ อยากเห็นในสิ่งที่เราพึงอธิษฐาน อยากให้เกิดความสำเร็จนะครับ อย่าลืมไปกันสาธุครับ